สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งครับนี่มาซื้อลูกชิ้น ไปขายครับ จะรอดไหมลูกชิ้นโทหนึ่ง
ตรงไหน
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
บอกว่าอะไรอ่ะ
น้ำจิ้ม
บอกว่าน้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ
มีน้ำจิ้มลูกชิ้นขายไหมครับ ถุงใหญ่เหรอ
ใหญ่วะถุงใหญ่
ถุงละ1 กิโล โลละ30ครับ เอากี่โลลอง โลหนึ่งมันได้เยอะแค่ไหนจ๊ะ
นี่ถุงหนึ่งน่ะ
บอก
โลหนึ่งอะเขาขายเป็นโลอะพี่โลหนึ่งได้เยอะไหม
ขายเป็นโลหรือขายเป็นหิ้ว
เป็นโล
ขายเป็นโล
โลละ30
มันมีถุงขายใช่ไหมใช่เหรอ
นะครับ ไปเลย
นี่ไงลูกชิ้น
มีสองราคา อันนี้โลหนึ่ง30
เพนไง
นี่ครับได้ลูกชิ้นแล้ว เดี๋ยวลูกชิ้นครับซื้อ
ถ้ากินไม่หมดใส่ขวดกินวันหลังได้
อ๋อ ครับ
เออแล้วก็ใส่ขวดไว้ราดนะ
เฮ้
เอาอะไรไหม
มา
ไป
ไป
แล้วไปร้าน
เดี๋ยวไปเดินทางไปซื้อลูกชิ้นต่อครับพี่น้อง
อะไรนะ
จะรอดหรือจะร่วงครับ
ที่พี่บอกตรงวิเชียรอะไรนั่นน่ะ เขาเปิดไหม
ที่เราเคยไปซื้อ
ครับ เดี๋ยวมาลาลูกชิ้น
มันไม้หนึ่งมันมีกี่ลูกวะสี่ลูก
เฮ้ยไม้ละ5 บาทมีอยู่3 ลูกเองพี่บางร้านก็2 ลูกครึ่ง
สุดใดวะสองลูกครึ่ง
สองลูกครึ่งน่ะมันไม่มีแล้วพี่ ว่าอยู่
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเลยไหนพี่
5 บาทสองลูกครึ่ง
ตรงไหนอะ
เดี๋ยวชิดซ้ายก่อน มันอยู่ตรงข้ามบอกร้านลูกชิ้น
มันอยู่ติดกับไก่ย่างวิเชียรเลย
ติดกันเลยบอกข้างๆกันบอก
เลยไก่ย่างวิเชียรไปหน่อยหนึ่งมันจะมีร้านอยู่อะ
นี่ไงไก่ย่างวิเชียรเรา
เลยไปอีก เลยไปนิดเดียวนะมันจะมีบ้านอยู่ นี่อ่ะเบา
อ๋อเห็นแล้วนี่นะ
ๆเนี่ย
อ๋อ
นี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
เปิดไหม
ไม่รู้อ่ะ
เขาขายลูกชิ้นบอก
ขายหมดเลย
อ๋อนี่ไงเออว่ะลูกชิ้นเต็มเลย
เออเปิดอยู่
ถุงหนึ่งวะ บอกอื่นว่าอะไรวะพี่ไปเดี๋ยว ต้องถาม
บอกมาดูลูกชิ้นก็จะไปขายก็บอก
พี่บอกด้วย
ว่า
ดูลูกชิ้น
เดี๋ยวเรามาดูครับ <laughs> จะรอดหรือจะร่วง อุ้ยมากันไหม
ไม่รู้ดิไม่มีคนอยู่แล้วพี่เอ็ก
มีคนอยู่ไหมครับ
ใช่ไหม
บอก มาก็เห่าอีก
ไม่เขาก็ขายในบ้าน
เออนั่นแหละ
เท้านี่มีคนอยู่ปะ
ที่เขาตั้งแผงขายนี่แหละมันจะมีพวกลูกชงลูกชิ้นแบบพวกฮอทดงฮอทดอกขายอ่ะ
รู้จักอยู่มั้งพี่แต้ม อืม
มีเราไปซื้อร้านแม่เปียว
อืม
ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ ตรงข้ามกับเขียงหมูหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
เพราะว่าก่อนถึงเขียงหมูนี่แหละ
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมโทรไปใหม่
โอเคโอเค
พี่ตะเกงเหรอวะพี่ซื้อตะเกงมันไป
เออตะแกรงเราซื้อร้านทุกอย่าง20อ่ะ โอ้ยร้านไอ้เป็นหนึ่งอ่ะ
อืม
ใกล้ใกล้แล้วก็เหลือแค่ลูกชิ้นกับประกาศแตงเอ้ยกระหล่ำกับแตงจบแค่นั้นแหละ
แล้วก็ไม้
เออไม้จะซื้อร้านไอ้เป็นหนึ่งนี่แหละ ได้อยู่ สมพอแต่อื่นต้องรีบลุกกันตั้งแต่นี้เนาะแต่ตี
นั่นแหละ
3นะคนขายของเนาะ
อืม
ไม่งั้นน่ะยาก
ไม่เป็นไรเราเปิดร้านตอนเย็นตัว ก็พอได้อยู่
เอ๊สักบ่าย 3ก็เริ่มได้แล้ว
อืม
บ่าย 3หน่อยๆก็เริ่มได้แล้ว เดี๋ยวซื้อตะแกรงซื้ออะไร นี่ครับ ตอนนี้ก็ ได้ของแล้วจะรอดไหมครับร้านลูกชิ้น เราจะโทรตามให้มาซื้อนะครับใครไม่มาซื้อเราโกรธนะครับ
ใครไม่ซื้อ50 60 บาทโรด ใครไม่ซื้อ50โกดครับใครซื้อต่ำกว่า50โกด
โกรธไหม
โอ้
วะ อ๋อ นึกว่าเซ็งถอยด้วยนนท์ เหลืออะไรอีก วันแรกครับค่าใช้จ่ายมันเยอะอย่างเงี้ยทั้งตะแกรงทั้งอะไรครับ
ลองเอามันไปวัดดูไหมพี่
ได้ นี่ครับ จบแค่นี้แหละ จบแล้ว
คือแบบ
<laughs> นี่คือเดี๋ยวไม่ต้องแกะหรอก อันนี้จริงไงนนท์ เอาถาดบ้านยายอะมาวางลูกชิ้นใช่ไหมใส่น้ำแข็งใต้ล่างก่อน
นั่นแหละ
แล้วก็วางลูกชิ้นใส่ข้างบนแล้วก็ หาก เอา อะไรนะมาคุมไว้ก็ได้นะ
เอาอะไร
เออจะหาเอาอยากเลย
ผมว่าจะบีใส่ถาดแล้วก็เอาเนี่ยวางไว้แล้วก็น้ำแข็ง เคยเห็นไหม ร้านอื่น
อ๋อแล้วอะไรอย่าง
ก็เตาย่าง
ไม่
นี่ก็วางโชว์อะไรอย่างเงี้ยเออมึงก็วางไว้เออเอางั้นเลยเอาเดี๋ยวพี่บอก
เออ โอ้จะวิ่งทั้งวันเลยโต
ดูยางเบ็ดยนต์
แล้วเสียบอ
ไหนอ่ะทำอะไรกันครับ
เดี๋ยว <laughs> ต้องให้ยายหั่นอันนี้ให้นะ กลัมอ่ะ เอ็งหั่นเป็นไหม พี่กลัวหั่นแล้วมันไม่ได้ทรงเหมือนที่อื่นหั่นไงที่อื่นหั่นใส่ไปลูกโอ้ย หั่นไงวะ <laughs> พี่เราอ่ะหั่นเป็น
หรือค่อยหั่นตอนอื่นมาอันนี้ก็
เออเราเฉลี่ยเสียบไม้ลูกชิ้นก่อนเนี่ยไปเอาถาดบ้านยายก่อน เอาถาดเอากระมังอะไรก็ได้
เอาถาดเอาไว้ใหญ่ๆเนาะ
เอออะไรเอามา เอาถาดมาสัก2-3 ใบอนนท์ใส่ผักใส่อะไรด้วยแช่น้ำแข็งใส่เอาผักแช่น้ำแข็งไว้ นี่ครับแล้วลูกชิ้นเรา ทุกวันนี้เขาใส่กันกี่ไม้ฮะเอาใส่กันกี่ลูกฮะลูกชิ้นเราจะทำลูกชิ้นปิ้งแค่ไม้ละ5 บาทนะครับ นี่ครับ ลูกชิ้นปิ้งแค่ไม้ละ5พอจบแค่นั้นแหละ นี่ครับซื้อมาสองแบบสองอย่าง ลอง2 ถุงก่อนครับ นี่ก็เป็นฮอทดอกแต่เป็นฮอทดอกสั้นนะครับเนี่ยเฮ้ยไอ้ลูกชิ้นสีแดงอะ เป็นลูกชิ้นสั้นครับ เสียบสัก2 3 4 ลูกเอา ขายไม่ได้ก็แกล้มจบ แบบคิดเยอะ <laughs> แล้วน้องมันกำลังไปหาถาดอยู่ มีให้มันมีไหมล่ะถาด มีไหม เออนั่นแหละ
เนี่ยเราจะใส่ลูกชิ้นเนาะ
เออ
แล้วก็น้ำมันก็ละลาย ไปล้างก่อน
<laughs> ทีมงานเที่ยงทำครับ ไม่เที่ยงนะไม่คิดจะทำ
ทำไม
<laughs> สั้นเนี่ยครับคลิปนี้ผมไม่ได้ใช้ขากล้องครับ ล้างเลย มันติดอะไร เอากล่องโฟมนี่แหละนี่ ใส่ลูกชิ้นนี่ นี่ครับขายตรงไหนอ่ะต้องเอารถเสียบอย ไปจอดทางนั้นนะเพราะว่ารถเสียบอยบังวิวทิวทัศน์หมดเลย ไม่มีจะไม่มีถ้ารถเสียบอยจอดนี่คือ คนที่มาจากฝั่งเนี่ยจะไม่เห็นร้านลูกชิ้นเลยครับ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เดี๋ยวขายลูกชิ้นกันต่อ รถผ่านเยอะอยู่แต่ไม่รู้จะมีใครซื้อนะ